สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ใน map Dead Rails กันนะครับทุกคน
เอเลเป็น map เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็น map เกี่ยวกับที่เราต้องหาทางออกเพื่อไปเม็กซิโกนะครับ
อ๋อเหรอเม็กซิโกเลยเหรอ
ตอนนี้นะครับ จะเริ่มต้นภายใน 9 8
อันนี้คือวิทยุโดนอะไรโอ้โห
สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Dead Rails กันนะครับ ทุกอันว่างแล้วมันบอกว่า โอ้ยนี่ไง วางไอ้ชักที่เดียวรัดแบ็คโอเคไปทางนั้น เขาบอกให้ขายทอง สำหรับใครที่เล่นไม่เป็นกดคำว่าร้านค้าตรงนี้ ก็เอามาไว้ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็เก็บ พอเก็บปุ๊บใช่ไหมแล้วก็จะได้เงิน พอได้เงิน70ปุ๊บไปเอาถั่วลันเตานะครับ <laughs> ไปเอา ถ่านลันเตานะอ๋อไม่ใช่ไปเอาถั่วลันเตาเอ้ยไปเอา ถ่านถูกแล้ว
อ้าวนี่เล่นมุกเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ว่าเนี่ย
งงอะเนี่ย งงมุกเลย
โอเคลากมา
เล่นเองตกมุกเองเลย
เอ้ย ลากมาลากมา ลากจึ๊บ
เออจริงๆนะติดรูปหน้าคิงนี่น่าจะ work
โอ้ย
ไม่เป็นไร
เปิดทำโลนอีกแล้ว
ค่อยแก้แล้วค่อยมาแปะใหม่
ตุงตักตักตุงตักตักตุงโอเคแล้วก็กด
อันไหนวิชาอังกฤษก็ต้องใส่
มาเก็บฐานมา
ใส่ภาษาอังกฤษนะ
เฮ้ย กดคำว่าร้านค่ะ โอเคไปที่รถไฟกันเลย อันนี้มันตอนมืดเออ เกือบเจอซอมบี้แล้วอันนี้มันคืนซอมบี้นี่มันไม่ได้คืนแวมไพร์เดี๋ยวก็ตายเลย ตายละ
เล่นให้ถึงเลข12นะ อย่าหยุดนะ
เข็มยาวอ่ะ
ใช่
แล้วค่อยมาช่วยพ่อกับแม่
ไป
โอ้ยนี่ไปเอาถ่านมา ขึ้นรถไฟเหรอเนี่ย
โอ้เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้มันคืนหมาป่า หมาป่าเดี๋ยวได้ กังกวางเกี้ยวกายกายกาย ไป ขอเลข4ได้ไหม
นะ
เลข4ได้ไหม
ไม่หยุดตอนเนี้ยคืออย่างน้อยๆต้องเลข12เลยเลข12ไปแล้วเลขอะไรก็ได้แต่อย่าง
ตายแล้ว ด้านผมจะหยุดรอตรงนี้ตั้งแต่ตอนเช้าเพราะว่าผมจะไปบุกตรงนั้นแล้ว ตายแล้ว ถอยหลังได้ไหมอะ ตายแล้ว
ทางหมด
ว้าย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 ซอมบี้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  มีซอมบี้อ้ายอ้าย
สู้มันดิ
ไม่มีของ มีซอมบี้ ดูดิทุกคน ตายหมดเลยมีซอมบี้เอ้ย กระเป๋าฉัน ตกใจ ป้อมอย่ายิงนะป้อมอย่ายิงนะ เอามาก่อน เก็บ เคย ไปที่ร้านตรงข้าม นั้น มีอะไรไหมร้านนี้ มันน่าจะ40พออยู่พอ เดี๋ยว ถือปืนยังไง เอาไว้ในนั้นก่อน ถือ เดี๋ยวขอซื้อทานก่อนทุกคน ทานกี่บาท ทาน10 บาทถ้าทาน10ไปซื้อถั่วลันเตาก่อน ไปซื้อถั่วลันเตา ตายละ
สิงห์อะ
โอ้ย
ก็ดีมานั่งเขียนแล้วก็มานั่งแปะสกอตเทปแล้วก็
โอเค20เหลือเงินกี่บาทเนี่ย
ซื้อปืนมาด้วยนะ
ซื้อปืนละคราวเนี้ย ซื้ออันเดียวสิ เดี๋ยวเงินก็หมดจอกประหยัดมึง ประหยัดงงมั่ง
ยังงง
เอ้าไม่ใช่ประหยัดยิงมั่งเอ้ยประหยัดงงมั่งเออถูกแล้ว
เฮ้ยยัง
ไป เอาไปใส่ในเชื้อเพลิง เอ้ยเชื้อเพลิง
เดี๋ยวผม งงไม่งงไม่
มา ไปไปไป ซอมบี้โผล่มาไปช่วยเลยนะ มีแค่ปืนอย่างเดียว นะ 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 ใครโผล่มาโดนยิงแน่ นะ นะ มันจะตอนเช้าอย่างเนี้ย แป๊บคืนพระจันทร์อะไร คืนพระจันทร์อะไรพระจันทร์ อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตกรางรถไฟอ่ะ ไม่กล้าไปตรงนั้นเลย แต่ ไอ้ซอมบี้มันขึ้นรถมามันเออ ตายละ ตายละ เปิดทิ้งปืนอะทุกคน ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาฉันเอาจะมางั้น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 เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ มีหมา
คิงว่าเพื่อนคิงจะเล่น Roblox มั้งไหม เพื่อนที่ห้อง อยู่
อุ้ยไม่มีตัวใส่อันนั้นเลยอ่ะ ก็ช่างเถอะ เอ้ย เอ๊ะ ไม่มีทานนะทุกคน
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษต้อง
เขาไปจัดการในพวกอันนั้นก่อน
ภาษาอังกฤษก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ
เออ เออเออ
เออตาย
เออเออ
เละไหม
เฮ้ยเอาพวกมา จึ๊บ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 ตายละตายละ ไม่ไม่ไม่กระสุนหมด เอามาเลยอี ต้องไปในบ้านนั้นก่อนแหละ ทุกคนเหมือนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม มามามา เอ้ยเอ้ย เอ้ยมาดิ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  เอ้ยเอ้ยเป็นเชื้อเพลิงเป็นเชื้อ
เชื้อเพลิง
เชื้อเพลิง เก็บมาเป็นเชื้อเพลิงก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทิ้งก่อน เก็บมาเป็นเชื้อเพลิง แล้วข้างในมีอะไรไหมเนี่ย เอ้ย ยังไม่ได้หลีเลือดเลยยังไม่ได้หลีเลือดมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว แป๊บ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  รถไฟอยู่ตรงนู้นน่ะ เตรียมถืออันนี้ไว้ก่อนเลย
เราข้ามไปเม็กซิโกได้ไหมตกลง
ว้าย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  เอ้ย ไอเกมเล่นเกมนี่แล้วหรอเอง แป๊บ เอ้ย ใครเอ้ย
ห้ามศูนย์
เอ้ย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  เอ้ย มือไม่ไหวแล้ว
แม่จะปรับตารางสอน
เนี่ยตานี้ตาเดียวถ้าตายก็
แม่จะปรับตารางสอนไว้เลยตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้จะได้พร้อมทุกอย่าง
มันเกิดมามันเป็นตอนมืดจ้า
แม่มา เอาพ่อต้องบอกลูกด้วยนะว่า
เก็บมา
ไม่ต้องรอพ่อ
เก็บมา
ก็
เอ้ย
ไม่ต้องรอ รีบนอน
ลูกซองกี่บาท ซองลูกซอง
รู้เลยครับ
ซองลูกซอง นี่50 บาท
เป็นตอนเช้าที่
เอ้ย ซื้อถ่านได้หนึ่งก้อน
สมาชิกคิงเพิ่งตื่นนอนน้องต้นไปถึงโรงเรียนแล้วมั้ง
ผมยังไม่ได้ซื้อถ่านเลยอ่ะ ไปซื้อก่อนไปซื้อก่อน ผมซื้อได้อันเดียวนั่นเนี่ย
จริงตอนพ่อเรียนพ่อ ห่อปกเองนะซื้อเป็นแผ่น แล้วก็พับพับพับ
ใช่เหรอ ไม่ได้มีสำเร็จรูปอย่างนี้หรอก เนี่ยเราก็รุ่นไม่ต่างกันนะ
ไม่บางเล่มบางเล่มก็ไม่ห่อ บางเล่มไม่
มา
ทิ้งเลยพวกแกหนังสือ
ทิ้งทิ้งทิ้ง จุ๊บเออ ไปไปไปเก็บถ่านมา ถ่านมา
ตัวต่อนี่
ลากมา
หมดเล่มเดียว
เออ ไปไปไป เฮ้ย ติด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  โบเนกาอัมบาลาโบเนกาอัมบาลาเอ้ยเฮ้ยโบเนกา ยิปปี้ ยิปปี้ จึ๊บจึ๊บทานอ้าว เออมาทางนี้เออเออ
ถ้ายุค80 90มา ซื้อสนุกกว่า
ไป ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย ไม่จะมันไม่ ยังไม่ได้ธนบัตรทั้งอัน สักอันเลยอ่ะ ยังไม่ได้ธนบัตรสักอันเลย เอ้ย เอ้ย ตาย ชึบ ชึบ
อ๋อ
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวไว้เอ้ย เดี๋ยวไอ้โจรมันมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยว แต่ละ
นี่น้องคิวจำสัญลักษณ์ตัวเองให้ได้นะเนี่ย จำทุกเรื่อง วิทยาศาสตร์เป็นภาษาไทย
อ้าวตายแล้วเหรอ
ฮะ
ตายแล้วเหรอ
ยังอุ้ยเกือบตาย ไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้
เทพจะตายได้ยังไง
ได้ไงก็วางโทรศัพท์ซอมบี้มากินของอะไรมั้ง
ตาย ครับทุกคน
ไม่เล่นนะ
ตาย เฮ้ยแต่ยังไม่ตายยังไม่ตาย เดี๋ยว
โคตรเทพเหรอ
มีชีวิตอยู่ มันติดบั๊ก เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน ทุกคนเทพติดบั๊ก โอ้ย ไม่ตายไม่ตายนะเอ้ย
ถ้าทัศนศึกษาอะไรมันก็รวมอยู่ใน
เอ้ยเอ้ย
ห้า
เอา กระสุนหมดแล้ว เอ้ย งั้นเลิกดีกว่า เกมมันบั๊กแล้ว วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์คุยกับพิงนะครับ